เชื่อไหมว่าคุณเองก็สามารถเดินทางท่องเที่ยวได้ง่ายๆ มีเวลาเที่ยวเตร่ 24 ชั่วโมง จะทำอะไรบ้างดีล่ะ เดินทางไปไกลหน่อยก็ขอเวลาเพิ่มอีกสัก 7 วัน แบบนี้สนุกกว่าแน่นอน แล้วคุณล่ะเลือกหรือยังว่าจะเที่ยวแบบไหน สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในรายการ 24/7 การใช้เวลาเดินทางที่ไม่มีข้อจำกัด ถ้าคุณใช้มันเป็น แน่นอนค่ะสัปดาห์ที่แล้วนะคะ อยากจะบอกว่าเพียงแค่1วันกับการเดินทาง เที่ยวตัวเมืองพิษณุโลกก็ทำให้มิตรเห็นอะไรหลาย ๆ อย่างของจังหวัดนี้นะคะ ที่ยังคงมีเสน่ห์ในทุก ๆ ครั้งที่เราได้เดินทางมา และที่สำคัญมิตรเริ่มที่จะหลงรักเมืองนี้แล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้มิตรก็จะเริ่มใช้เวลาการท่องเที่ยวอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เดินทางมาอีกหนึ่งอำเภอไม่ไกลจากตัวเมือง ที่นี่ก็คืออำเภอวังทองค่ะ จะมีอะไรให้การเดินทางของเราในวันนี้ไม่น่าเบื่อ ต้องตามมาดูกันค่ะ โอ้ยบรรยากาศชิลมากนะคะ ถ้านอนอยู่บนเปลอย่างนี้ข้างนอกบังกะโลก็จะได้ยินเสียงจิ้งหรีดนะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงลำน้ำด้วยนะคะ ลำน้ำเข็กค่ะ ก็เขาบอกว่าการล่องแก่งที่เนี่ยเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยนะคะ โดยเฉพาะเดือนนี้เดือนที่เป็นฤดูฝนเนี่ยลำน้ำจะค่อนข้างแรงนะน่าจะมันนะคะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่มิตรจะทำในวันนี้แหละ แต่ก่อนอื่นนะคะ หลายๆคนคงอยากเห็นห้องพักใช่ไหมว่าที่นี่มีห้องพักเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงงั้นเดี๋ยวไปดูกัน ขอนอนสักนิดหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวจะลุกไป นี่นะคะก็เป็นห้องที่เหมาะกับ 2-4 คนนะคะเพราะมีเตียงข้างล่างแล้วก็มีข้างบนด้วยนะคะ แล้วก็ น่ารักน่ารักนะคะ ไม่ใหญ่มาก น่าจะชื่อห้อง Tropical Suite มั้ง เห็นว่าเหมือนในรูปนะคะ ห้องน้ำก็อยู่ตรงนี้ ก็นี่นะคะก็จะเป็นห้องที่เหมาะสำหรับมาเป็นครอบครัวมาเป็นคู่รัก หรือมาเป็นเพื่อนกันก็ยังได้จริงๆแล้ว มีนี่ที่นั่งชิล มีขนมขบเคี้ยวนะคะ และนี่จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำน่ารักเหมือนกันตรงนี้นะคะ นี่เป็นหิน แล้วมีต้นที่ชอบที่สุดก็คือ เขาสร้างบ้านเนี่ยแต่ต้นไม้ทุกต้นเขาเก็บไว้นะคะไม่เห็นมีต้นไม้ในห้องน้ำแบบนี้ การออกแบบก็น่ารักนะคะคิดว่า เข้ากับธรรมชาติได้ดี แล้วก็ยังรักษาธรรมชาติให้คงไว้ด้วย ถึงแม้จะอยู่ในตัวบ้านเลยก็ตามนะคะไม่ชอบว่าเสน่ห์ของที่นี่คือตรงนี้แหละ นี่คือบรรยากาศนะคะรอบๆรีสอร์ทก็จะเห็นได้ว่าเขียวมากๆนะคะต้นไม้เต็มไปหมด ถึงแม้จะมีต้นไม้ขวางทางเดินหรือสะพานเขาก็ไม่ตัดทิ้งนะคะก็ร่มรื่นมากๆนะคะได้ยินเสียงจิ้งหรีดตลอดเวลา แล้วก็ตื่นเช้ามาก็ได้ยินเสียง จะมีอยู่คนนึงนะคะ เสียงดังกว่าเพื่อน นี่เลย คนนี้เลยเจ้าตัวสีฟ้านี่ปกติจะเสียงออกเกาอยู่ เสียงดังมากได้ยินทุกเช้า นี่ก็จะเป็นนกมาคอนะคะ สีฟ้าข้างล่างก็บอกว่าเป็นไก่ฟ้านะคะโอลิฟ อันนี้คือน้องโอลิฟนะคะ หอม ที่สุด
อันนี้เธอน่ารักไม่นานนานจะให้เกา
นะคะ
จะให้เกาพุงเกาขา
โอ้โห
โอ้จะต้องให้เกาพุงเกาขา
น้ำแรงอาจจะน้ำแรงมาหน่อยสำหรับโอลิฟนะคะ
มันรู้มันรู้
รู้ด้วยอ่ะ
มันรู้
ดูก่อน โอลิฟนะคะ ก็ไม่ให้เขาออกไปไกลนะคะ เพราะว่า น้ำค่อนแรงเลยแหละค่ะ โอลิฟอย่าออกไปนะลูก แล้วมีเคยโดนไหมคะ มีเคยออกไปไหม
เขาไม่อยาก
อ๋อ อ๋อ
ให้เขาเล่นเขาคือเขาอยากเล่นนะคะก็เลยปล่อยเขาเล่นโอลิฟไม่เอาไม่เอาโอลิฟเข้ามา
โอลิฟโอลิฟ โอลิฟโอลิฟ โอลิฟโอลิฟโอลิ
โอลิฟเข้ามาแล้วไม่งั้นคุณยายไม่ให้เล่นนะ
ฟ ไปโอลิฟ
คุณยายโกรธแล้วด้วย
มาไหม <laughs> อุ้ยมาติดคุณยายอ่ะ
อ่ะพอหรือยังพอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่เอาแล้วพอแล้วนะคะไป
โอ้โห ไม่ ก็กระแสน้ำก็ค่อนข้างแรงเลยนะคะ ดู ไปเร็วเชียวแล้วก็ขึ้นสูงอยู่นะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะ วันนี้เราจะได้ล่องแก่งกันแล้วเป็นยังไงบ้าง จะมัน จะหล่นจะยังไง เริ่มต้นที่แรกของมิตรนะคะ ก็ประทับใจแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าที่ Rainforest Resort แห่งนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่พักผ่อนชั้นเยี่ยมเลยล่ะค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์ของทางรีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ต้องการให้แขกผู้มาเยือนได้สัมผัสกับบรรยากาศของคำว่าธรรมชาติอย่างแท้จริง ห้องพักก็สวยนะคะ แต่ละห้องก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไป บางห้องมีต้นไม้ในห้องด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องของบรรยากาศไม่ต้องพูดถึงเลยละค่ะ สดชื่นมากๆ เหมือนอยู่ในป่าเลยล่ะค่ะ ก็สุดยอดเลยนะคะที่นี่ Rainforest Resort นะคะ ก็แค่เดินออกมาจากห้องพักนิดหน่อยนะคะ ก็จะมีที่นั่งชิลดู แม่น้ำเขกนะคะ ดูโอลิฟว่ายน้ำบ้าง <laughs> ปะปลาย สำหรับใครที่แบบ เบื่อชีวิตในเมืองเนอะอยากมาพักผ่อนเห็นอะไรที่เป็นสีเขียวๆอย่างนี้บ้างนะคะสูดลมหายใจที่บริสุทธิ์เข้าปอดเยอะๆก็แวะมาที่นี่ได้นะคะเขามีโปรแกรมมากมายเลยที่เกี่ยวกับการรักธรรมชาตินะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมมากมายอย่างเช่นล่องแก่งคายักออกกำลังกายนะคะรวมไปถึง อาหารการกินและเครื่องดื่มที่นี่นะคะเขาก็จะใช้ข้าวซ้อมมือข้าวกล้องมีน้ำสมุนไพรนะคะอย่างเมื่อเช้ามิก็ทานน้ำอัญชันไปอร่อยมากๆเลยนะคะแล้วก็รู้เลยว่าจะมีกลิ่นของสมุนไพรเต็มหมดมีกลิ่นใบเตยด้วย ชอบอ่ะชิลนะคะเหมาะกับการพาพ่อแม่หรือว่าครอบครัวหรือว่าแฟนก็ได้นะคะมาพักผ่อน อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะที่พลาดไม่ได้จริงๆสำหรับใครที่เดินทางมาถึงอำเภอวังทองแห่งนี้ใครที่ชื่นชอบการผจญภัยทางสายน้ำแล้วก็การล่องแก่งของที่นี่เรียกได้ว่าเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยทีเดียวนะคะหลายๆคนคงเคยได้ยินนะคะกับชื่อนี้กันมาแล้วกับลำน้ำเข็กที่เขาว่ากันว่าโหดใช้ได้เลยทีเดียวไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าวันนี้มิตรจะเป็นยังไงบ้างต้องเอาใจช่วยกันหน่อยนะคะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์บีอิงอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้